สวัสดีจ้าทุกคน อ่า วันนี้กลับมาเล่น Dark Souls สอง The อ่า The ขึ้นอีกแล้ว Dark Souls สอง Scholar of the First Sin เออ ให้เราก็เอา The ขึ้นก่อนตลอด มีอะไรกับ The ไหมเนี่ย
Oh, you again?
แม่หนูมาอีกแล้ว
Come on,
มาซื้อของราคาถูกนะ
it's on the cheap for you.
จ๊ะ เลย เราถือ Light Gem ติดมือไปด้วยดีกว่า เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เราจะไป
Haven't
ใจนะจ๊ะแม่หนู วันนี้เราไปไหนดี เราไปที่ใจแอนอยู่ อืม เราไปอีกทางนึงที่ไม่ได้ไป พูดง่ายดีเนาะ โอเค ก่อนไปเราไปทางนี้ก่อนดีกว่า มา มา เออ เรามาเช็คดูว่าวันนี้ตายไปเป็นล้านแล้วครับ ยอดการตายพุ่งสูงมาก
You're undead, aren't you?
โอ้ เธอคืออันเดด
You have that distinct scent, the smell of irreversible fate.
ไม่ใช่เธอ กลิ่นของเธอ มันไม่ใช่นะ กลิ่นของโชคชะตาที่มันเปลี่ยนไม่ได้
This is Majula.
ที่นี่มาจูล่า
It is a kind of settlement,
เป็นพวก อพยพนะ
a place where life is
เป็นที่ที่เกือบจะปกติแล้ว
almost normal. And in Drangleic these days,
และในแดร็กไลท์ใน วันนี้
there are very few places like that.
มีที่แบบนี้น้อยมาก
I am Solden,
ฉันชื่อโซเดน
and like you,
เหมือนกับเธอ
I lost everything,
ฉันสูญเสียทุกอย่าง แล้วก็
and now I'm here.
ตอนนี้ฉันอยู่ที่นี่
You probably heard that it was possible to break the curse here.
เธออาจจะเคยได้ยินความเป็นไปได้ที่จะหยุดคำสาปนี้
Well,
ก
that's not true at all.
็ แต่มันไม่ใช่ความจริงเลย
There's nothing here for you,
ไม่มีอะไรที่นี่สำหรับเธอ
me, or anybody.
ฉัน หรือใครๆ
Do you know much about souls?
รู้อะไรเกี่ยวกับโซบ้างล่ะ
Even I'm not certain, but
แม้จะไม่ แน่ใจแต่
I'm told that the soul is the essence of life itself.
ฉันบอกเลย ว่าวิญญาณนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับชีวิตเลย
Anything living,
ทุกสิ่งที่ยังอยู่
sentient or no, supposedly has one.
มีความรู้สึก หรือไม่มีตามที่คาดไว้อย่างหนึ่ง
What we call the curse is traceable to the soul.
เราเรียกมัน ว่าคำสาป คือสิ่งที่ตามไปกับจิตวิญญาณ
Do you see what that means?
เธอเห็นสิ่งที่หมายถึงแม้
To be alive,
การมีชีวิตอยู่ในโลกนี้
to walk this earth.
คือคำสาป
That's the real curse,
ที่แท้จริง
right there.
อยู่ที่นี่
We undead will never die.
พวกเราคืออันเดดพวกเราไม่มีวันตาย
And that's quite a predicament, really.
และเรื่อง จริงๆก็คือแบบ
There are four beings in this land with giant souls.
มีสี่สิ่งที่มาพร้อมกับ โซลใหญ่ยักษ์ ในดินแดนแห่งนี้
And wherever you go from here,
และทุกๆที่ ที่เธอจะไป
you'll sooner or later come up against them.
เธอจะต้องไป จาก ที่ที่แห่งนี้
Each has a powerful soul
พวกเขาเต็มเปี่ยมไปด้วย จิตวิญญาณที่มีพลังและคำสาปที่ชั่วร้าย
and a terrible curse. If that frightens you,
ถ้าเธอกลัว นะ
then you ought to just give up right now.
เธอแค่ยอมแพ้
Like I have.
เหมือนกับฉันไง
<laughs>
<laughs>
Do you ever cry out for help?
เธอเคยนั่งร้องไห้แล้วรอให้ใครมาช่วย
The journey of an undead is long
ไหม การเดิน ทางของอันเดด
and treacherous.
ที่ยาวนานและลวงตา
You'll face invaders from other worlds at every turn.
เธอ จะโดนคนจากโลกอื่นมาบุกทุกครั้งเลย
If you need help,
ถ้าเธอต้องการความช่วยเหลือ
why not proclaim faith in the Blue Sentinels?
ไม่ลอง ศรัทธาในบูเซนติเนลอยู่ สมาคมยามสีฟ้า
When you face danger, the Blue Sentinels will come to your aid.
เมื่อเธอต้อง เจออันตราย บูเซนติเนลจะมาช่วยเธอ
Protection is yours, if you wish.
ปกป้องเธอ
You need only accept their kind embrace.
ถ้าเธอ ต้องการ เธอจะต้องยอมรับพวกเขา
That is a wise decision.
โอ้เธอฉลาดมาก
People are weak,
ผู้คนที่อ่อนแอ
but the Blue Sentinels
บูเซนติเนล จะเฝ้ามองอย่างเมตตา
watch over us in their benevolence. Let the Sentinels cradle you in their embrace.
ให้เซนติเน ล ดูแลคุณ ด้วยการอยู่ท่ามกลางพวกเขา
Look at our new neighbors.
ลองมองเพื่อนใหม่ๆของคุณ สิ
How they fret over all and sundry.
อะไรคือทุกสิ่ง ที่ทำให้พวกเขาไม่สบายใจอ๋อ
Oh, those were better days.
พวก เขามีวันที่ดีกว่านี้
Oh, dear me. It really takes me back.
โอ้ที่รัก พาฉันกลับไปที
Do you see the way beyond the bonfire?
เธอ เห็นทางที่พ้นจากกองไฟไปไหม อ่ะ
That will take you to the forest of the giants.
ทางที่จะพาเธอไปยังป่ายักษ์อ่ะ
There was once a great fort,
แต่ก่อน ตรงนั้นเคยเป็นป้อม
but little of it remains.
ปราการที่ดีนะ แต่ตอนนี้ก็เหลือเพียงซาก ปรักหักพังเล็กน้อย
You may just find something there
เธออาจจะเจอ อะไรบ้าง ที่ใช้ในการเดินทางของเธอ
that will be of use on your journey. But don't venture too far inside,
แต่อย่าเสี่ยง ที่จะไปที่ไหนไกลๆ ข้างใน นั้นหรือเธอ
or you might not come back.
อาจ จะไม่ได้กลับมา
Hade's Tower of Flame lies beyond the far gate.
Hades Tower of Flame หลอกว่าประตูอยู่ไกล
In the cathedral,
ในโบสถ์
the Apostles of Blue gather.
เป็นที่ รวบรวมของสาวกสีฟ้า
But the road leading there is perilous.
แต่ทางไปมันก็อันตราย
The gate is rigged with some contraption.
ประตูได้ขึงอยู่กับอะไรบางอย่างที่เป็น อุปกรณ์
But how it works, I just don't know.
แต่ ก็ไม่รู้ว่ามันทำงานยังไง
May you find peace on your journey.
ขอให้เธอเดินทางโดยสวัสดิภาพนะจ๊ะ โอเค เรามาเล่นกันยาวๆ ยาวเลยนะ ไม่ตัดไม่ต่อ เหรอ เหรอ ทำได้เหรอ ไม่รู้ เดี๋ยวลองดู เล่นกันยาวๆแบบไม่อะไรเลย โอเค เราจะไปอีกเส้นทางหนึ่ง นี่คือลงมาทางนี้ ตรงนี้คือความว่างเปล่า มีเสียงของคนที่ปวด ลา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 โอ้ยตัน ไม่มีใครเขียนอะไรบ้างเหรอ แป๊บ โอ้ยาวจังเลย อ้าวรู้สึกว่าจะได้โล่หนึ่งอันใช่ป่ะตรงนี้ นั่นไง ไม่เป็นไร เราได้โล่กันร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อย เราไม่ค่อยสนใจโล่อื่นเท่าไหร่หรอก ดึง ดูท่าดิ โอ้โห แสงเงา น้ำ สะท้อนแบบ What Blocking Sword อ๋อ โอเค โอ้ เลือดเต็มเลย เขาบอกว่า Duo Duo What What is Duo Wow Hi Tower of Fame โอ้อ๋อ Tower of Fame นู่นไง ไฟไหม้ข้างบน เดี๋ยว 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 พี่มาไง พี่ ไอ้ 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 ไอ้นี้มันพี่ตาเดียวที่อยู่ตรง ตรงบันไดที่เราเจอเยอะๆไม่ใช่เหรอ พี่มาอยู่ตรงนี้แล้ว What นั่นอีกคน อ่า ทุกอย่างปกติ โอเค โอเค อ่ะ บอนไฟอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอดูชัดๆดิ ขอดูชัดๆดิ เอ๊ะ สภาพนี้มันคือตัวอะไร มันนั่งเฝ้าอย่างนั้นก็หมายถึงว่ามันเฝ้าอยู่ตรงนั้นสิ เฮ้ย เป้าหมายเราวันนี้คือ เอ่อ จุดบอนไฟ แล้วก็ตีบอสข้างใน นี้ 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 แล้วเราจะไปได้หรือ ไม่ได้ก็ต้องได้ปะ ปึ๊บ ปึ๊บ อันมา ตัวแรก ตบ อ้าว ตบไม่โดน โอ้โห ต่อยกันเลย ต่อยกันเลย สองร้อย อืม อึ๊บ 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 อ่ะ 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 อะไร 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 จุดบนปลายก่อนครับ ชา เราเอาเพื่อนมาช่วยตีมังกรดีไหม ไม่ดีกว่า เราอยากไปด้วยตัวของเราเอง เหรอ ไม่เกี่ยวกันเลย เทคนิคก็คือ อ้า อ้า คือหลบไปด้านหลังมัน แต่ไงเราโดนฟาดซะเต็มแรงเลย เต็มแรงเลย เอื้อ เต็มหัวเลย เอื้อ อื้อหือ อะไรของมึงเนี่ย อืม โอ้ หนึ่งขวด อืม เยี่ยม เฮ้ย ไม่ดรอปของเหรอ เอาแล้วไง งานงอกแล้ว คือ ไอตัวเมื่อกี้มันจะ drop เอ่อ น้ำยาอัปเกรด ขวดยาเราให้เป็นบวกหนึ่ง แต่ถ้ามันไม่ อัพให้แล้วเราจะเอาอะไรใช้ เอาอะไรใช้ เอาอะไรใช้ ครับ โอ้โห มีสั่น มีสั่นเลย โอ้แช็คออฟบูไอออฟ พี่คนนั้นเอาไว้ตรงนั้นแหละ เรามาเอากับพี่คนนี้ก่อน Come on มาทีละตัวเหมือนเดิมไหม โอเค มาทีละตัวเราสามารถ จับได้ สอง สาม มาสองเหรอ เอื้อ รีบมากหน้าสั่นเลย อึ๊บ อึ๊บ โอเค ตัวหนึ่ง ถึงคราวชีวิตแกแล้ว หนึ่ง สอง สามที ตบตูด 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 ตบ โอ้ย เกือบไม่ทัน อ่ะ เดี๋ยว มีอีกตัวเหรอ เฮ้ย โอ้โห อือหือ ธนูปักหน้าเลย ผม โอ้ มีอีก อือหือ เยอะไปไหน เราโจมตีเขาคนหนึ่งเขาจะโจมตีเราหรือเปล่า หรือเปล่า ไม่รู้ ใครทักเฟซครับ เชี่ย พี่พี่ ผมไม่ได้มีความคับแค้นใจอะไรกับพี่นะ เออ เออ อ้าว เวน ตัวนั้นมาด้วยเปล่า เรา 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 เราไม่ชอบสู้สอง ถอยก่อน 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 โอ้โห เอามา มา มา มึงมา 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 โอ้โห เหลือสามขวด ไหวไหมเนี่ย โอ้ เดินตามมาไกลดีเว้ย อีพี่ไม่มีตาอยู่ไหนวะ ต่อย ต่อย อึ๊บ อึ๊บ ทีเราคืนบ้างแหละ บ้างแหละ โอเคมา ข่าวเคาะมึงแล้วทีนี้ มึงมา ฟันผู้หญิงเรื่องนี้เนี่ย ไม่มีความรับผิดชอบเลย ฟันผู้หญิงเรื่องนี้ไม่มีความรับผิดชอบเลยพี่ เอออืม ตีแรงแล้วเนี่ย โอ้ อย่าตกนะเว้ยเฮ้ย ดี วาย Blessing โอเค คุ้มค่าไหมเนี่ย กับ ดี วาย โอ้ อยู่กันเยอะเลย แล้วแม่งไม่ดรอปอะไรให้ด้วยเลยเหรอ อือหือ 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 ทีละร้อยก็เอาวะ อ้าว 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 back step ได้ นี่ อ้าว ไม่โดนเลย โอ้โห เสียบเข้าให้เลย มา ถ้าเจอบ่อยๆนี่มีจุกครับ เอามาช่วยตีมัง เอ้ย มังกรลุก เออเออ ลบกันดิ อู้ ไอ้บ้า แล้วใครจะเข้าไปได้วะ เฮ้ย โอ้โห ขึ้นมาปุ๊บมันพ่นปั๊บเลย อ้าว พ่นทะลุอันนี้อีกนะ โอ้ มาใช้วิธีโบราณได้ไหม ยิงแม่งจากตรงนี้ ไม่โดนหรอก ทำไงเขาจะโดนวะ ธนูคงไม่เข้าแน่นอน เพราะจำได้เอาเกตโบยิงมันยังไม่เข้าเลย โอ้โหมีแววเว้ย มีแววตายแล้ว เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งพ่นอย่าเพิ่งพ่นอย่าเพิ่งพ่น อย่าเพิ่งพ่นนอนยาวๆนอนยาวๆบอกให้นอนยาวๆลุงลุกขึ้นมาทำไม เราจะไปยังไงวะเนี่ยอืม เขาบอกให้วิ่งว่างั้น วิ่งยาวเลยแต่เราสับไอ้ตัวนี้ก่อน โอ้โห วิ่ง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  ชิ โดดหลบโดดหลบโดดหลบมันไม่หลบมันไม่หลบ เฮ้ยรอด รอด ตบก่อนเลยตบก่อนเลย ตบก่อนเลยตบก่อนเลย ตบ ตบ ตบเลือดเท่าไหร่เราไม่เห็น เลือดมาก่อนเหลือเท่าไหร่เราไม่เห็นอ้าวตายแล้วเย้ เฮ้ย สามพันเลย อู้ เออได้ดราก้อนบอลแต่เริ่มต้นเลยดราก้อนบอลไม่ใช่ชาร่าเฮชาร่านะดราก้อนบอลคือดราก้อนบอล บอลนี่คือกระดูกเออ อ๋อเป้าหมายหนึ่งที่ผมต้องการคือ นี่ แหวนฮอนโลเขาเรียกว่าแหวนอะไรวะ แหวนเมื่อเราเป็น ฮอนโลเมื่อเราตายแล้วไอ เอช พี จะลดไม่เกินครึ่งอ้าวไม่มีเหรออ้าวเวน อ้าว เงือบสิครับ ใครวางไซส์เราไม่สนครับเราเห็นสองอันแต่เราไม่สน เราจะลุยเลย เดียวเดียวบอสครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่า โอ้โห stamina ลดแบบฮวบมาก step ของการฟันบอสคือรอให้มันฟันไปก่อนแล้วเราก็บล็อกบล็อกบล็อก โอ้โห stamina หมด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  อื้ออือหือแรงแรง แรง แรงอ่ะ แรงอ่ะแม่งเดิน โอ้โห กินยาแป๊บ เอื้อเต็มที่กับชีวิต แม่งตีมันได้ทีเดียวสองทีเองที่เหลือมัน ตีเราล้วนๆอ่ะอ่ะฟันไปพี่ฟันไปฟันไป อะไรอะไรอะไร ขอบ้างทีนึงก็ยังดี ทีละสองร้อยมา เออ เอออ้า stamina หมด stamina หมด stamina หมด โอ้ย่อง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 หลบหลังเสาเราอายเราหลบหลังเสา อืมโอ้ย ตบเฮ้ย stamina stamina อย่าอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเรายังไม่รู้จักกันเรายังไม่รู้จักกันมา คราวนี้แหละหนึ่งทีขอแค่นี้ เอ้ย ขอรี stamina ก่อน stamina ไม่เต็มไม่ไหวอ่ะแกเก่งเกินไอ้ Dragon Slayer แก คนแปลว่าแก Dragon Slayer แกมันไม่ใช่เลยเรามั่วได้ใจมากเลย ตบทีนึง เอื้อว่าแล้วจะโดนคืนอย่างนี้ เฮ้ยเดี๋ยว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 ไซส์เกลียดไซส์มากเลยจังหวะนี้ โอ้โห คุ้มไหมเนี่ย แม่ง พอกูจะบีบแล้วมึงเข้ามาตลอดเลย ดีนะมันค่อยๆขึ้น ดีนะมันค่อยๆขึ้น เอ๊ะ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 อย่า อย่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่ายุ่งกับเรา อย่ายุ่งกับเรา โอ้ย โอ้ยอีกครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่ง ขอทีหนึ่ง ห้าสิบเองเหรอ ไม่พุ่งมาหรอ เราชอบไม่พุ่งมากกว่า เราชอบไม่พุ่งมากกว่า โอ้โหไม่ทัน รู้ไหมว่า stamina หมดอ๋อดีดีดีไม่รู้ดีไม่รู้อ่ะพุ่งมาพุ่งมาพุ่งมา เฮ้ย อย่าขี้โกงอย่างนั้นสิ อย่าใช้เวทเรายังไม่ใช้เลย ที่จริงเราไม่มีโอกาสใช้มากกว่า โอ้ stamina หมดเลย เราจะสู้มันยังไงวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ในที่นี้เรา เราขอจังหวะขอจังหวะ โอ้เมาลื่นเมาลื่นเมาลื่น อืม ขอทีนึง ขอทีนึงก่อนละกัน เออ เตมิน่า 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 เอ้ย หลบไม่ทัน โอ้โห อะไรพังไปหมดแล้วเนี่ย เราสู้กันเนี่ย โอเค โอเค น่าจะเหลือเลือดประมาณพันหนึ่ง ห้าครั้ง ห้าครั้ง ขอจังหวะโจมตีให้ห้าครั้ง อึ๊บ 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 ขอขึ้น เอ้ยอย่า เอ้ยอย่า เตมิน่า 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 โอเค เตมิน่า เต็มแล้ว เฮ้ย เออ หนึ่งที ไม่ห้าครั้งดิ สามสี่ครั้งก็พอมั้ง ถ้าได้ทีละสองร้อยขนาดนี้ ขอทีนึง อ้าว น่าจะอีกสองครั้ง อีกสองครั้ง อีกสองครั้งไหม ไม่สองก็สามวะ โอเค ตบอีกทีนึง โอ้ ไม่เข้า รอบนี้ไม่เข้า ตบอีกทีนึง อ้าว ตาย เย้ อยากจะบอกว่าบอสตัวนี้เป็นครั้งแรกที่สู้ด้วยตัวคนเดียว เสร็จสิ้นกระบวนความที่ต้องการในคลิปนี้แล้ว โอเค ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ ต่อไปเราจะไปอะไรนะ ดราก้อนไรเดอร์ เออ เก็บของกัน ได้อะไร อ๋อ ได้โล่อีกอันนึง ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นโล่ไออันนี้ เราใส่ได้ เพราะเราอัพ strength มาใส่โดยเฉพาะ แต่เราไม่มี stamina กับอะไรนะ ไม่มี stamina กับ equip load equip load เราไม่พอ ใส่ปุ๊บพุ่งไปนู่นเลย โอเค เราคุยกับพี่แกลองดูดิ
Transient being.
สิ่งที่ชั่วคราว
You have obtained proof you are worthy of joining our order.
คุณได้ รับการพิสูจน์แล้ว ว่าคุณสมควรที่จะเข้าร่วมกับเรา
You may call yourself one of us
คุณอาจ จะเรียกตัวเองว่าเป็นหนึ่งในพวกเราก็ได้
and are free to plant your roots in this garden of the gods.
และมี อิสระในการลงหลักปักฐานในที่ของพระเจ้าแห่งนี้
Be proud.
เป็นความภาคภูมิใจ
I, Targray, do proclaim from this day
ฉัน ทรา เก ขอประกาศ ว่า
you are a knight of the blue.
ตั้งแต่วันนี้คุณคือ Knight of the Blue
Rejoice
อัศวินสีฟ้า
and bask in your new honor.
ยินดีด้วย และขอให้มีความสุขในเกียรติใหม่ของคุณนี้ อืม มาอยู่กับพี่แกดีไหมเออลองดูลองดู ลองดูนะพี่ พี่ผมอยู่ด้วยนะ
You are no longer a mere vagabond.
คุณจะไม่เป็นพวกพเนจรอีกต่อไป
You are now a guardian, a knight of the blue.
คุณเป็นการเดีย นของ Knight of the Blue
Proud knight, take this.
รับไปสิความภาคภูมิใจของไนท์
Wear this ring
สวมแหวนนี้
and shine light upon stone.
และมันจะส่องแสงสว่างบนพื้นหิน
Then you will hear the voices of the Blue Apostles.
และ คุณจะได้ยินเสียงของอัศวินสีฟ้า
Listen for their cries of help
ฟังเสียงร้องให้ช่วยของพวกเขา
and repel the malicious invaders.
และขับไล่พวกตัวอันตรายที่จะมาบุก
This is the proud work of the Knights of the Blue,
มันเป็น งานที่น่า ภูมิใจ ของ Knight of the Blue
the way they elevate themselves to a higher plane.
วิธีที่ พวกเขาจะยกระดับตัวเองนั้นให้สูงขึ้น
I'll provide what you need.
ผมจะให้ในสิ่งที่ คุณต้องการ
You may visit me at any time.
คุณมาพบผมได้ตลอดเวลาเลยนะ
Proud knight,
ความภูมิใจของ ไนท์
you may come to me,
คุณมาหาผมทรายเกรเพื่อให้ช่วย
Targray, for help.
อ๋อ มี Morning Star กับมี halberd ขาย เอ่อ ส่วนยามี อะไรนี่ Bloodstone อ๋อ เป็นสายฟ้า โอ้โห อะไรเจ็ดพัน โอ้โห โอ้ มีเวทของคิริก ของคิริก อืม
We Knights of the Blue must rely upon one another
พวก เรา Knight of the Blue ต้องพึ่งพาคน
to achieve our greater goal.
อื่น เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของพวกเรา
Present your token of fidelity
ส่ง Token of Fidelity
to test your strength against other knights.
เพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของคุณกับอัศวินคนอื่นๆ
Do your work,
ทำงานของ คุณแล้วผมจะมอบความแข็งแกร่งให้กับคุณ
and I will lend you strength.
โอเค ในคลิปนี้เราก็สิ้นสุดสิ่งที่เราจะทำแล้ว แล้วก็ไปเจอกันต่อในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ จุดบอนไฟ แล้วเราก็ไปที่อะไรนะ Dragon Rider ใช่ป่ะ เฮ้ย ยึดโทเค็น อ่ะ โอเค ใช้โทเค็นแล้วทำอะไร Location Sparing Partner อ้าว ใช้โทเค็นแล้วไปอย่างนี้ได้เลยเหรอ โอ้ เราทำไมอยู่ในคุกอ่ะ สวัสดีครับ อารีนาสินะ โอ้โห งานงอกเลย ดูเขาดิ ไม่ได้ตั้งใจจะมาสู้อย่างนี้ เราไม่รู้ เน็ตเน็ตเน็ตโอเคนะเออเน็ตโอเคมา เราเราเราย่อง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 โอเค เฮ้ย เราขอโทษเราก็ไม่ได้ทำไมชื่อมันแปลกๆ อ้าว stamina หมด ตกลงไปอ้าวชนะโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ หวังว่าเมื่อกี้คงเป็น เอ็น พี ซี สินะ ใช่ป่ะ โอ้ งงเลยครับ อยู่เฉยไปโผล่ไหนก็ไม่รู้ งั้นเราก็กลับไปอัพเลเวลขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ โอเคสวัสดีครับ สวัสดีนะ